ในวันนี้กองทัพอากาศยูเครนใช้เครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบหก และมิราจ สองพัน เข้าทำการสกัดกั้นมิสไซล์ของกองทัพรัสเซีย รวมทั้งโดรนคามิกาเซ่ด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ครับ กองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์รวมทั้งโดรนคามิกาเซ่จำนวนมากโจมตีเข้าไปยังหลายเมืองในยูเครน ระหว่างที่กองทัพรัสเซียโจมตีทางอากาศเข้าใส่ยูเครนนั้น ระบบเรดาร์ของยูเครนสามารถตรวจจับวัตถุทางอากาศได้จำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด วัตถุทางอากาศ ในจำนวนนี้มีมิสไซล์จำนวน หกสิบเจ็ด ลูก และโดรนคามิกาเซ่และโดรนชนิดอื่นๆอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ลำ โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนชาวยูเครนถูกโจมตี กองทัพรัสเซียได้ใช้ครูซมิสไซล์ รุ่น เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอช ห้าห้า ซี เอ็ม จำนวน สามสิบห้า ลูก โจมตียูเครน และใช้ครูซมิสไซล์ ชนิดคาลิเบอร์จำนวน แปด ลูก และมิสไซล์ชนิดอิสคลานเดอร์ เอ็ม เค เอ็น ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นบอลลิสติกมิสไซล์จำนวน สาม ลูก และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส สามร้อย อีก สี่ ลูก และ มิสไซล์รุ่น เค เอช ห้าเก้าหกเก้า จำนวน แปด ลูก โจมตียูเครน และมีการใช้โดรนคามิกาเซ่และโดรนรุ่นอื่นๆ โจมตีเข้าไปยังยูเครนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานและกองทัพอากาศยูเครนได้มีการเข้าทำการสกัดกั้นครับ กองทัพยูเครนได้มีการใช้ เครื่องบินรุ่นมิราจ สองพัน และ เอฟ สิบหก ที่ได้รับจากฝรั่งเศส เข้าทำการสกัดกั้น นี่เป็นการรายงานครั้งแรกที่มีรายงานว่าได้ใช้มิราจ สองพัน เข้าทำการสกัดกั้นครูซมิสไซล์ของกองทัพรัสเซีย นอกจากนี้ยังมีหน่วยต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนที่ได้มีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อว่าฮอคเข้าทำการยิงสกัดกั้น มิสไซล์ของกองทัพรัสเซียด้วยครับ ยูเครนได้รายงานว่า เครื่องบินรุ่นมิราจ สองพัน ที่ฝรั่งเศสมอบให้กับยูเครนนั้นได้มอบให้ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา และในวันนี้ได้มีการใช้ในการสกัดกั้นการโจมตีทางอากาศจากรัสเซียเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ในช่วงค่ำคืนมาจนถึงเช้าวันนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา เป้าหมายทางอากาศทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป้าหมายที่มีรายงานว่า ถูกเครื่องบินมิราจ เอฟ สิบหก และหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถสกัดกั้นไว้ได้ นี่เป็นการยืนยันว่าจำนวน เป้าหมายทางอากาศได้แก่โดรนรวมทั้งมิสไซล์ของกองทัพรัสเซียที่ใช้ในการโจมตียูเครนได้รับการยืนยันว่าถูกสกัดเอาไว้ได้ครับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ในจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป้าหมายทางอากาศนั้น ได้แก่ ครูซมิสไซล์รุ่น เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอช ห้าห้า ซี เอ็ม จำนวน ยี่สิบห้า ลูก และครูซมิสไซล์ชนิดคาลิเบอร์จำนวน แปด ลูก และ มิสไซล์รุ่น เค เอช ห้าเก้าหกเก้า จำนวน หนึ่ง ลูก และโดรนชนิดซาเฮดซึ่งเป็นโดรนคามิกาเซ่และโดรนชนิดอื่นๆอีก หนึ่งร้อย ลำ มีมิสไซล์จำนวน สิบ ลูกที่ไปไม่ถึงเป้าหมาย และโดรนอีก แปดสิบหก ลำที่บินหลงทิศหลงทางเนื่องจากสูญเสียระบบนำทาง เพราะว่ายูเครนได้ใช้อุปกรณ์ในการสกัดกั้นโดรน แต่ก็มีพื้นที่เป้าหมายในยูเครนครับที่ถูกโจมตี ซึ่งเจ้าหน้าที่ของยูเครนก็มีการรายงานด้วยว่า มีหลายพื้นที่ที่รัสเซียเข้าทำการโจมตี ทั้งในคาร์คิฟ โอเดสซา เชอร์โนบิล และพื้นที่อื่นๆ ทางด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกแถลงการณ์ว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตี พื้นที่ทางด้านพลังงานของยูเครนอย่างหนัก โครงสร้างพื้นฐานหลายชนิดและหลายภูมิภาคถูกโจมตี ทั้งในพื้นที่โอเดสซา ปอตาวา เชอร์นิฮิฟ เชอร์โนบิล กองทัพรัสเซียใช้ครูซมิสไซล์และบอลลิสติกมิสไซล์เกือบ เจ็ดสิบ ลูก และเช่นเดียวกันมีการใช้โดรนจู่โจมอีกเกือบ สองร้อย ลำ ทั้งหมดนี้ใช้ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่มีไว้ให้สำหรับชีวิตประชาชนคนธรรมดา เซเลนสกี้ได้บอกว่าในเวลานี้ที่ไหนก็ตามที่มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมบำรุง และมีความจำเป็นในการที่จะฟื้นฟู เจ้าหน้าที่ของยูเครนกำลังเร่งดำเนินการในการซ่อมบำรุงและฟื้นฟูสถานที่เหล่านั้นที่ถูกกองทัพรัสเซียโจมตี อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดคาร์คิฟถูกกองทัพรัสเซียโจมตีด้วย ที่นั่นมีประชาชนได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ของยูเครนได้จัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ เครื่องบิน เอฟ สิบหก และเครื่องบินมิราจ สองพัน ได้มีการจัดเตรียมโดยฝรั่งเศส ถูกนำมาใช้ในการป้องกันน่านฟ้ายูเครนในวันนี้ มิราจประสบความสำเร็จในการทำงานต่อต้านครูซมิสไซล์ของรัสเซีย เซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณและบอกว่า อยากจะบันทึกผลงานของระบบป้องกันภัยทางอากาศ หน่วยต่อต้านอากาศยาน กองบินของยูเครน รวมทั้งหน่วยอิเล็กทรอนิกส์ และหน่วยต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของยูเครนด้วย เซเลนสกี้ได้กล่าวว่าก้าวแรกในการที่จะสถาปนาสันติภาพแท้ จะต้องไปบังคับ ต้นกำเนิดของสงครามในครั้งนี้นั่นก็คือรัสเซีย คือหยุดโจมตีชีวิต และสิ่งนี้ก็จะสามารถควบคุมได้จริงๆ นั่นก็คือให้ท้องฟ้าสงบ ห้ามใช้มิสไซล์ รวมทั้งโดรนพิสัยไกลและการโจมตีทางอากาศ และให้ทะเลสงบด้วย เป็นการการันตีการขนส่งอย่างแท้จริง ยูเครนมีความพร้อมที่จะก้าวสู่เส้นทางสู่สันติภาพ และคือยูเครนที่ต้องการสันติภาพ ตั้งแต่เริ่มต้นวินาทีแรกของสงครามนี้ และภารกิจก็คือการบังคับรัสเซียให้ยุติสงคราม ครับนั่นก็เป็นคำแถลงการของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน หลังจากที่ในวันนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์และโดรนคามิกาเซ่จำนวนมากโจมตียูเครน โดยเฉพาะการพุ่งเป้าโจมตีพื้นที่ทางด้านพลังงานของยูเครน และโจมตีใส่ที่พักอาศัยของพลเรือนเป็นเหตุให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บครับ และในวันนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ทรัมป์ก็ได้บอกว่า รัสเซียกำลังกดดันยูเครน และผมกำลังพิจารณาดำเนินการคว่ำบาตรต่อรัสเซียครั้งใหญ่ เช่นด้านธนาคาร การขึ้นกำแพงภาษีรวมทั้งอื่นๆ จนกระทั่งข้อตกลงหยุดยิงและข้อตกลงสันติภาพจะบรรลุผล และทรัมป์ได้กล่าวว่า รัสเซียและยูเครนเจรจากันเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ผู้บัญชาการหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้รายงานว่าเวลานี้ยูเครนยังคงมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานสำหรับระบบต้านอากาศยานของยูเครน ยังคงมีอยู่ในสต็อกสำหรับการใช้ในช่วงเวลา หก เดือนนับจากนี้ ถ้าไม่มีการโจมตีครั้งใหญ่ ผู้บัญชาการหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนยังได้กล่าวด้วยว่า ยูเครน มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ส่วน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการสนับสนุนจากประเทศสมาชิกยุโรป และส่วนที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นของสมัยอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่งยูเครนยังใช้อยู่ ครับก็เป็นสิ่งที่น่าคิดถ้ารัสเซียไม่ได้ดำเนินการโจมตียูเครนอย่างหนัก คือการใช้โดรนใช้มิสไซล์โจมตีรายวัน จำนวนมาก ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนก็จะสามารถใช้การได้ในช่วงเวลา หก เดือนนับจากนี้ครับ ในขณะที่ทรัมป์เองก็เร่งให้มีการเจรจาสันติภาพเจรจาหยุดยิงระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่ว่าหลังจากที่ทรัมป์ได้สั่งให้ฝ่ายบริหารของทรัมป์ระงับการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับยูเครนรวมทั้งระงับการส่งข้อมูลข่าวกรองให้กับยูเครน ก็เป็นช่วงที่รัสเซียดำเนินการโจมตียูเครนอย่างหนัก แหล่งข่าวอิสระไม่ประสงค์ออกนามได้รายงานโดยอ้างอิงจาก เจ้าหน้าที่อาวุโสในทำเนียบขาวว่าทรัมป์กำลังร้อนร้อนหนาวหนาวจากกรณีดังกล่าว แหล่งข่าว เดอะฮิล ได้รายงานว่า เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของพรรครีพับลิกัน ได้เริ่มต้นในการเตือนประธานาธิบดีทรัมป์ให้ทรัมป์กลับคำตัดสินใจในการระงับความช่วยเหลือทางด้านการทหาร และทางด้านข่าวกรองของสหรัฐแก่ยูเครน โดยได้เตือนว่าการระงับความช่วยเหลือด้านสงครามของสหรัฐเป็นเวลายาวนาน อาจส่งผลกระทบอันร้ายแรง ผลกระทบอันร้ายแรงเบื้องต้นแอดมินคิดว่าก็คงจะ เป็นการที่รัสเซียยังคงโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะทำให้ ชีวิตทรัพย์สิน อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง ภายในยูเครนเองได้รับความเสียหายครับ อย่างไรก็ตามในเวลานี้ยูเครนยังคงเดินหน้าสกัดกั้นการรุกคืบของกองทัพรัสเซียที่ได้โจมตียูเครน ทั้งในการสู้รบแนวหน้าและการโจมตีทางอากาศยูเครนจำเป็นจะต้องหาพันธมิตรประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่จะสามารถพอสนับสนุนยูเครนได้ การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ